เราจะมาอัพเวลเจ็ดกัน นี่
ไม่เกี่ยวทุกท่าไม่ได้นะ
ปิ้ว ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAM MJ นะคะ วันนี้ก็มีของใหม่เข้ามาอีกแล้วทุกคน วันนี้แบมจะมาสุ่มของให้ดูกันนะคะ เห็นทุกคนเรียกร้องกันมา ว่าอยากให้พี่แบมสุ่มของให้ดูหน่อย วันนี้พี่จะมาสุ่มให้ดูนะคะ
ก็ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนะคะ แบมก็มีเว็บสุ่ม wallet แบบคุ้มๆมาแนะนำนะคะ ก็คือเว็บ Limited Zone นะคะทุกคน ขั้นแรกนะคะ พอเราเข้ามาแล้วให้เรากดเข้าไปที่ Facebook เลยนะคะทุกคน พอกดเข้ามาแล้วหน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ตอนนี้เรายังไม่มีเครดิตนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเติมเครดิตกันนะคะ ทุกคน กดเข้าไปที่เติมเงินนะคะ ทุกคน แล้วก็เลือกช่องทางการเติมเงินของทุกคนที่ต้องการเลยนะคะ ส่วนแบมจะเลือกเป็นซองของขวัญนะคะ พอกดเข้ามาแล้วมันก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน เราก็เข้ามา wallet เลยนะคะ ทุกคน แล้วเราก็เลื่อนหา เลื่อนหาส่งของขวัญนะคะ อ่า พอเราเจอแล้วเดี๋ยวเราก็กดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเข้ามาแล้วมันก็จะให้กรอกจำนวนเงินที่ต้องการใส่ซองนะคะ แบมก็จะใส่ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็แบ่งจำนวนเงินนะคะ แล้วก็กดคลิกเป็นหนึ่งนะคะ เพราะว่าใช้คนเดียวนะคะ แล้วก็สร้างซองเลย แล้วก็กดยืนยันเลยนะคะ ทุกคน นี่มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์เลยค่ะทุกคน พอเรากดคัดลอกเข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะเอาไปวางไว้ตรงที่มันให้วางอะค่ะทุกคน นี่เราก็จะกลับมาหน้าเดิม แล้วก็คลิกวางเลยค่ะทุกคน แล้วก็เติม เติมไปเลย นี่คือสำเร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เงินก็ได้เข้าเว็บมาแล้วนะคะ มาดูกันว่าเว็บนี้จะเกลือหรือไม่เกลือนะคะ เห็นเขาบอกว่ามันบั๊กนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสุ่มของรางวัลต่างๆกันเลย อู้มีเยอะมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้แบมจะมาสุ่มเป็นสุ่มเครดิตนะคะ เครดิตนี่ก็คือ wallet นะคะทุกคน นี่ทุกคนไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะสุ่มได้หรือว่าไม่ได้นะคะทุกคน ขั้นต่ำของมันคือหนึ่งร้อยเครดิตนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นะคะ พอเราสุ่มแล้วเราสามารถถอนตังคืนได้ ถ้าดวงดีก็น่าจะได้สักประมาณ ห้าพัน อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า เฮ้ย เปิดมาครั้งแรกก็ได้ร้อยเครดิตเลยอะเดี๋ยวแบมจะสุ่มให้เสร็จเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ถ้าแบมสุ่มเสร็จแล้วแบมจะได้มา กี่เครดิตนะคะทุกคน พอเราสุ่มเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ มันก็จะมีประวัติการที่เราสุ่มของได้นะคะ นี่โคตรเยอะเลย เดี๋ยวเราก็จะไปถอนเงินกันนะคะทุกคน กดเข้าไปที่ถอนเงินแล้วก็คลิกเลยค่ะ มันก็จะมีให้ใส่ชื่อ wallet นะคะ แล้วก็ เบอร์ wallet เนาะก็มีให้ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการถอนนะคะ ก็คือจำนวนเครดิตนั่นเองนะคะ ทุกคนเราต้องการถอนเท่าไหร่เราก็ใส่ไปเลยนะคะ ทุกคน แล้วเราก็กดถอนเงินเลยนะคะ นี่แล้วเราก็ถอนเงินสำเร็จแล้ว เดี๋ยวเลื่อนลงมามันก็จะมีให้เราว่าอนุมัติหรือยังนะคะ มันก็จะโอนเงินเข้า wallet ของเราเรียบร้อยนะคะ ทุกคน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองมาสุ่มกันเยอะๆ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยค่ะทุกคน
ของที่แบมจะสุ่มวันนี้นะคะ มันเพิ่งเข้ามาตอนเที่ยงคืนนี้เอง นั่นก็คือลูกซองใหม่นะคะ มันมาแค่สามสิบวันนะคะทุกคน
Okay.
ลูกซองใหม่ของเรา มันเป็นลูกซองยาวนะคะทุกคน นี่สวยมาก เดี๋ยวเราจะไปเริ่มสุ่มกันเลยค่ะ เราจะไม่รีรอ ไปค่ะ เอ้ย เดี๋ยวจะเอาอะไรออกก่อน อันนี้คืออะไรอะ มังกร เอาร่มกับสเก็ตบอร์ดไหม กระเป๋านี้แบมก็มีแล้วนะ ร่มก็มีแล้วอะ นี่ อันนี้แบมก็มีแล้ว สองอันนี้มีแล้ว ไปกันเลยค่ะ อือหือ ไปเลย หมดตู้อีกแน่นอนเลยแบมอะ เห็นปะ ไม่เคยจะได้เก้าเพชรกับเขาสักทีอะ ร้อยเก้าเก้าก็ได้อะ หมดตู้เหมือนเดิม เรียบร้อย เป็นไง ถ้าแบมสุ่มอะมันเกลือทุกคน แบบไม่ต้องคิดอะไรเลย มา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอัพสกิน ร้านค้า กล่องสุ่มนะทุกคน ไป ไป มาดูกันว่าเราจะอัพบนนี่เท่าไหร่นะคะทุกคน เดี๋ยวนะ ดูอะไรอยู่นะ อุ้ยดูราคาโอ้โหแล้วคุณจะเป็นยากหรือเปล่า ไปสามพัน ไป เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอัพกันเลยทุกคน อัพเกมแล้ว โอ้โห ซื้อมาเกินหรือเปล่า อือหือ ไปเวลสี่เวลห้า อีกนิดนึงค่ะทุกคน เราได้อัพมาถึงเวลห้าแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ามันยังไม่พอ เดี๋ยวเราจะไป ซื้อต่อ เอาแบบนี้เราชอบสุ่ม ไป โอ้ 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 ถือว่าได้อยู่นะทุกคน ถือว่าคุ้มอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปเลื่อนกันอีกครั้ง เดี๋ยวเราจะไปเลื่อนกันอีกครั้ง โอ้โห สี่ร้อย อือหือ อีกเยอะอะ สิบเพชรห้าอัน อย่าเพิ่งเชิญมาสิ เหลือเจ็ดร้อย ไปเจ็ดร้อย ไป โอ้โห ถึงหรือยัง โอ้ยยังไม่ถึงอ่ะทุกคน เดี๋ยวแบมขอไปเติมเงินอีกสักแป๊บนึง มาแล้วทุกคน ตอนนี้แบมก็ได้ไปเติมเพชรมาอีก ห้าพันหก เพชรนะคะทุกคน โอ้หมดเยอะเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันต่อนะคะ ไป ร้านค้า ไปค่ะ มาตอนนี้เราสุ่มไปแล้วประมาณ สามพัน เรามาดูกันว่าเราจะอัปเกรดได้เท่าไหร่ ปึ๊บ ตอนนี้เวลหกเราไปแล้ว เวลเจ็ดเราเหลือแค่หกร้อย มาลุ้นกันว่าเราจะได้ไหมทุกคน สองพัน เพชรเรา เอาเข้าผิด ไปสุ่มกันอีก อืม ทุกคนว่าน่าจะพอแล้วมั้งเนาะ ยังเหลืออีกตั้งสองร้อย เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเพิ่มอีกค่ะ อือหือ หมดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปไปไปไม่พอเหลือแค่สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบไปใครกันเนี่ย เหลืออีกเท่าไหร่ โอ้เหลืออีกตั้งสองร้อยอ่ะทุกคน ขอไปเติมตังค์เพิ่มอีกแป๊บ มาค่ะทุกคน เราจะมาเติมอีก ห้าพันหกเพชร อู้หูหมื่น หมื่นกว่าแล้วจะสองหมื่นแล้วอ่ะทุกคน เหลืออีกแค่ เหลืออีกแค่สองร้อยโทเค็น เราก็จะอัพ skill ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลย เราต้องเข้าไปดูด้วยเผื่อมันเกินนะคะทุกคน ไป ได้แล้วทุกคน เราจะมาอัพเวลเจ็ดกัน นี่ มาดูกันว่า เราจะเอาท่าไหนออก เอาท่านี้ออกก็ได้ ท่าใหม่ของเราอยู่ไหน เราจะใส่ไปอวดเพื่อนๆกัน ไป มาแล้ว
ไหน ต้องกดแล้ว เบอร์เจ็ดอ่ะ โอ้โห ไปนอนแล้ว
อ้าว อะไรแล้ว โคตรเท่เลย
โอ้โห
คล้ายๆ เอ็ม พี เลยหลังทึบหมดเลย
แม่จะทุกท่าไม่ได้นะ
ปิ้ว <laughs> เป็นอะไร
โอ้โหแล้วดูเหลือแมนคนเดียวอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดิโคตรเท่เลย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แบมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย